การนี้ดูคลิปแล้วทำเอาใจหายนะคะเป็นภาพของเด็กหญิงรายหนึ่งกำลังข้ามถนนกับพ่อค่ะไถสกูตเตอร์ไปด้วยจังหวะนั้นมีรถ เอส ยู วี ขับมาพอดีไปชมภาพกันค่ะ ภาพจากกล้องหน้ารถสามารถบันทึกได้นะคะขณะที่พ่อและลูกสาวสองคนกำลังข้ามถนนและจังหวะนี้
อุ้ย
นี่ รถเอส
อื้อหือ
ยูวี ขับมาพอดีแล้วไม่เบรก
ครับ
ขับมาด้วยความเร็วมากๆเลยนะคะ
โอ้เร็วมาก
เร็วมากๆนะให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
นิดเดียวนะครับเฉียดแบบ
อืม
นิดเดียวอ่ะ
ใช่แล้วน้องก็ล้มลงไปเลยนะคะและหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นพ่อก็รีบวิ่งไปอุ้มเด็กค่ะและเด็กเนี่ยยังอยู่ในอาการตกใจนะคะเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วแล้วอีกวิดอีกนิดเดียวจริงๆคุณผู้ชม
ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาที่เมืองซานมาเตโอรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐค่ะหลังจากเกิดเหตุคุณพ่อก็ได้รีบคว้าตัวลูกสาวซึ่งยังอยู่ในอาการตกใจเบื้องต้นก็มีรายงานบอกว่าไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะด้านผู้เห็นเหตุการณ์ก็ระบุค่ะว่ารถ เอส ยู วี ได้วิ่งตัดหน้าเด็กในระยะที่กระชั้นชิดมากๆและถ้าหากเด็กก้าวเร็วไปเพียงแค่นิดเดียวอาจจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมกลางถนนขึ้นมาได้
อืม ครับจากคลิปเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าทางคุณพ่อพยายามกดสวิตช์ที่จะข้ามแล้วนะที่จะข้ามถนนแล้วตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนจุดที่เขาให้ข้ามไปด้วย
ค่ะ อืม ค่ะคือข้ามได้ตรงนี้
โอ้โหคล้ายๆกับทางม้าลายเมืองไทยเลยอ่ะ
โอ้คือไม่ยอมเบรกนะคะกลายจะเป็นเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นกลางท้องถนนแล้วแต่ว่าเรื่องนี้พอคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ยเขานำไปโพสต์ในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ทำให้คนเข้ามาพูดคุยกันเยอะเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนขับรถ เอส ยู วี ค่ะเขาก็ได้เดินทางไปพบกับตำรวจแล้วหลังมีคลิปนี้เผยแพร่ออกไปโดยในเวลานี้ยังไม่มีการเปิดเผยนะคะว่าคนขับรายนี้ถูกตั้งข้อหาอะไรบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนเหมือนกันนะหากเราขับรถไปในที่ชุมชนบ้านคนเขตโรงเรียน
อืม ครับ เนี่ย
ต้องชะลอ
กดสวิตช์แล้วนะ
ออ
แต่ว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครองอ่ะคือจริงๆอาจจะต้องดูแลลูกหลานลูกเล็กๆกันนะครับเล่นสกูตเตอร์ไปเร็วด้วยอย่างเงี้ย
ใช่โอ้ ค่ะ
ต้องเหลียวซ้ายแลขวาจับลูกไว้ปลอดภัยกว่า
อืม อ๋อถูกต้องอย่าวางใจอย่าวางใจ
อย่าไป เอออย่าไปหวังพึ่งคนอื่นเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วน